สวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธราเช่นเดิมครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูกคื่นช่าย นี่คื่นช่ายของผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆดูเสร็จแล้วเนี่ย ผมว่าสามารถนำไปต่อยอดได้เลยครับ ไม่ว่าจะปลูกกินปลูกขายได้เลย เพราะว่าเป็นการนำน้ำที่เหลือจากการปลูกผักสลัดเนี่ย มาใช้ตรงนี้ แต่วันนี้ผมมาเป็นอันนี้เป็นรังกุ้งนะครับ เพราะว่า คื่นช่ายเนี่ยเขาไม่ละเอียดอ่อนเท่ากับผักสลัดหรอกครับ ที่ว่าต้องการอุณหภูมิ ของรากให้เย็น เพราะว่าตรงนี้ใช้รังกุ้งก็เพียงพอครับ ฝาจะเจาะแบบนี้ครับเนี่ย ผมเจาะถี่เลย เจาะถี่ ขั้นตอนแรกเลยก็คือ เราเพาะ คื่นช่ายเสร็จเนี่ย แล้วคื่นช่ายโตประมาณหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะโต มากเลยแหละ แล้วก็นำ รัง กล่องโฟมมาแล้วก็รองรังด้วยรองกล่องโฟมด้วยถุงดำ ของผมนี่ผมมีถุงอยู่ไซส์เดียวว่าปกติผมจะใช้ ห่อรังแซลมอน ก็จะ ไซส์ผมก็30นิ้วคูณ40นิ้วแต่ทีเนี้ยตรงนี้มันจะประหยัดยังไงผมจะพาเพื่อนๆมาดูผมจะใช้น้ำอะไร ในการปลูก ง่ายครับเพราะว่าเวลาเราปลูกผักสลัดในระบบไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ย ทุกรังเนี่ย น้ำปุ๋ยเหลือแน่นอนครับ แต่การทำไฮโดรน่ะมันไม่ใช่แค่คื่นช่ายเลยหรอกครับผักชีง่ายๆก็ทำได้ แต่ว่า ผมชอบปลูกเนี่ยพริก แต่เวลาปลูกเนี่ยผมไม่เคยมีพริกอยู่ที่สวนเลย เพราะว่าสวนผมเป็นสวนเปิด เวลาแขกมาดูงานก็จะแย่งซื้อผมไป เนี่ย ใช้น้ำปุ๋ยนี่นะครับไปเติมใส่เดี๋ยวผมจะเติมน้ำปุ๋ยแป๊บนึงเดี๋ยว พาไปดูวิธีการปลูกหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆใช้รังกุ้งเหมือนผม ไม่ต้องวัดอะไรมากดูตรงนี้ครับ ให้เขาห่างจากขอบประมาณ1 เซน เพราะว่า ฝาของรังกุ้งเนี่ยเขาค่อนข้างจะ ยังไงอ่ะมันเวลาปิดไฟมันไม่ค่อย ลงไปลึกเท่าไหร่ มันจะพอดีเวลาเราวางกระถางนะครับ สมมติกระถาง นี่น้ำจะอยู่ตรงก้นกระถางพอดีแบบนี้ ไม่ยากครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆปลูก ครับ ไม่ยากเหมือนเดิม เพราะว่าฟองน้ำเราได้ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนปลูกผักสลัดแล้ว หลายต้นครับ ผมทำแบบนี้แหละ จับยัดเหมือนเดิม ใส่ไปเลย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าต้นเขาจะหักจะอะไรหรอก พอ สักระยะหนึ่งเนี่ย ต้นเขาจะฟื้นสภาพมาเอง แบบนี้ มีเหลือบ้างไม่เป็นไร จากนั้นก็ หย่อนไปเลยครับ แค่นี้ ทำไปแบบนี้ฮะเรื่อยๆ เอากระถางมา เหตุผลที่ผม ทำ ไอ้ ต้นขึ้นช่ายเนี่ย เพราะว่า ปัจจัยหลักเลยขึ้นช่ายเนี่ยคือราคาครับ ราคาขึ้นช่ายเนี่ย ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ ราคาสูง แล้วทำง่ายด้วย แล้วขึ้นช่ายเวลาเราปลูกไฮโดรเนี่ย เขาไม่ได้ใช้รากเหมือนผักชี ผักชีเนี่ยบางทีเราปลูกแล้วเวลาไปขาย ให้กับบางคนเขา ไม่อยากจะเอาเพราะว่ามันติดฟองน้ำไปด้วย แต่ถ้าขึ้นช่ายเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ราก อันนี้ก็เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่ง เนี่ย ไม่ถือก็เอาออกก็ได้ อย่าไปซีเรียสมากครับ ปลูกไปเลย เพราะยังไงเขาก็งอกอยู่แล้ว ปลูกง่าย ผักไทย ในรังนี่จะเจาะ รังกุ้งเนี่ยผมเจาะ ถี่ได้น่าจะได้ประมาณ 1 2 3 4 36 รู ก็เวลาขึ้นช่ายโตเนี่ยเขาจะไม่บานออกข้างเหมือนผักสลัด เขาจะดันขึ้นสูงแล้วก็ออกข้างนิดๆเจาะแค่นี้ไหวครับ เอาอยู่ได้แน่นอน แต่ส่วนใหญ่ผมปลูกขึ้นช่ายเนี่ยผม ไม่ค่อยได้เก็บไว้เองหรอกครับ เวลามีแขกหรือเพื่อนๆมาที่สวน ก็จะยกทั้งรังผมไปทุกทีเลย ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเก็บขึ้นช่ายโตๆไว้เลย ทำกี่ลังก็ไม่เคยเหลือ ขนาดพริกผมอยากเก็บไว้กินเองก็ ขายหมด แต่ไม่เป็นไรครับ สวนของผมเนี่ยเน้นขายอยู่แล้ว <laughs> ไม่เน้นโชว์ นี่ครับขึ้นช่ายเรียบร้อยแล้ว ก็แบบนี้นะครับ ปลูกเสร็จ ผมก็จะวางไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยวางไว้ตรงศาลาน้ำผมเนี่ย เสร็จแล้วทีนี้ เพื่อนๆสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับ อย่างเนี้ยอย่างผมทำขึ้นช่ายหรือผมทำผักชี ก็แล้วแต่เนี่ย ผมไม่เคยได้เก็บไว้จนต้นโตหรอกครับ เพราะว่า ด้วยรูปร่างที่เขาโตมาเนี่ยมันจะสวย แขกไปใครมาคนเห็นก็อยากได้ เขาก็จะซื้อยกหลังไปเลย ผมจะขายแบบนี้เลย นะฮะรูปแบบของผม ก็เอาไปต่อยอดได้นะครับเพื่อนๆสำหรับ การปลูกระบบไฮโดรเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าต้องเป็นผักสลัด อย่างอื่นก็ปลูกได้แล้วอีกอย่างหนึ่งผักไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ต้องการอุณหภูมิที่เย็นมากโดยที่ต้องใช้รังแซลมอนเหมือนผักสลัดเราสามารถนำรังกุ้ง ปลูกได้ขึ้นช่ายผักชีพริกก็ปลูกได้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมีอะไรดีๆผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ